สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับกับผม NJ Mino Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำบาร์โค้ดแต่ละบาร์โค้ดให้ตัวหนังสือมันแบบ เราสามารถทำในกล่องแชทได้ด้วยนะ แต่อันนี้ผมเล่นเดียวมันก็แชทไม่ได้นะ เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตว่า Epic ของผมเนี่ยมันจะกระพริบใช่ไหม แล้วอันนี้มันมีบาร์โค้ดอะไรสักอย่างนะ เราก็จะมาบอกบาร์โค้ดกันนะครับ อันนี้คือบาร์โค้ดสีแดงครับ ให้เราพิมพ์ให้ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย สีแดงแล้วก็ตัว R พิมพ์ใหญ่นะ R พิมพ์ใหญ่ มันก็จะไม่แค่นี้นะฮะ แล้วเราก็พิมพ์อะไรที่เราตามที่เราต้องการอย่างเช่น เอาเป็น NJ ก็แล้วกัน ปั๊บมันก็จะมีแต่คำว่า NJ นะ ถ้าเราอยากให้มันกระพริบด้วย เดี๋ยวแป๊บ ให้เราใส่บาร์โค้ดเพิ่มก็คือ เดี๋ยว ให้เราใส่บาร์โค้ดตัวนี้อีก ตัว B ฮะ จะเป็นบาร์โค้ดกระพริบนะครับ นะ เนี่ย อันนี้ Epic มันมีตัว B ใช่ไหม ตัว B เล็กนะครับ ไม่ใช่ตัว B ใหญ่นะ ส่วนต่อไปตัว B ใหญ่ก็จะเป็นบาร์โค้ดตัว B ใหญ่ จะเป็นสีฟ้านะครับ นะ จะเป็นสีฟ้า แล้วถ้าพิมพ์ B เล็กอีกมันก็จะเป็นกระพริบนะครับ สีฟ้ากระพริบ สีฟ้ากับสีแดงกระพริบนะครับ อันต่อไปจะเป็นสีดำก็แล้วกันนะครับ จะเป็นบาร์โค้ดตัว K แล้วก็ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะท่านผู้ชม มองแทบจะไม่เห็นเลยอะท่านผู้ชมมันมืดมันใช้สำหรับกล่องแชทนะมันจะถึงจะสว่างครับ คือได้เป็นบาร์โค้ดสีดำนะ อาจจะพอมองเห็นอยู่บ้างแต่มันมืดมากเลยท่านผู้ชม ต้องแบบใช้ คือมันต้องอยู่ในกล่องแชทกันนะ ต่อไปจะเป็นสีเหลืองนะ ก็คือบาร์โค้ดตัว Y ตัว Y ใหญ่นะฮะนะ อันนี้คือผมลองให้เฉยว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย เป็นสีฟ้าว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัว B เล็กก่อน ตัว Y บาร์โค้ดตัว Y ตัวนี้ฮะ จะเป็นสีเหลืองครับ เป็นสีเหลืองอะ อันนี้คือผมใส่ตัวบาร์โค้ดตัว B เพื่อให้มันกระพริบนะ แล้วก็นี่คือบาร์โค้ดสีเขียวครับ สีตัว G ก็กระพริบด้วย กระพริบด้วยนะ สีเขียวฮะ ก็แค่นี้สีผมรู้จัก นอกนั้นผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะ จะลองเอาตัว X ก็เหมือนเดิม เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย เกม ไม่ได้จะพิมพ์ เป็นตัว R เฮ้ย ตัว R สีแดง H ไม่ ไม่ Q P สิ ไม่เป็นสีม่วง ตัว A สิ คือสีส้มมันแบบ ตัวไหนสักตัว ผมรู้สึกว่าผมเคยเห็นสีส้ม ไม่มีปรากฏการณ์ ตัว K สีดำ J มันไม่มีนะ ก็มีแค่นี้แหละครับที่สีผมรู้จัก อาจจะมีแค่นี้นะ คือผมลองทำมาแล้วมันก็ ไวโอลินก็ไม่มี โอเคครับ อาจจะมีแค่นี้ครับ ก็ NJ สีแดง สีฟ้า สีดำ เรามาทบทวนกันนะ สีแดง ตัวบาร์โค้ดตัวนี้ นี้ ตัว R ก็อะไรก็ได้ที่เราต้องการนะ มันก็จะเป็นนี้ คืออันนี้มันเป็นบาร์โค้ดสีแดงฮะ ไอ้ที่นอกจากนี้มันจะเป็นแบบอันนี้นะ ต่อไปสีฟ้า ตัว B B พิมพ์ใหญ่ฮะ สีเขียว G สีดำ K มองไม่เห็นเลย <laughs> สีเหลือง Y ตัวกระพริบ เอา B พิมพ์เล็กอ่ะ B พิมพ์เล็ก มันกระพริบเห็นไหมนะ ถ้าจะเอากระพริบกับสีก็ใส่สองบาร์โค้ดนะ นะ ก็มีแค่นี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย